สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนเก็บเลเวลเนาะให้ได้ EXP หรือว่า job เยอะ ที่สุดนะครับผมและให้คุ้มที่สุดเนาะ อันนี้ผมขอเตือนก่อนนะครับผม เฉพาะ ผู้เล่นใหม่แล้วกำลังหัดเล่นเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดผู้เล่นเก่า หรือว่าต้องการสาระมากกว่านี้ผม สาระช่องผมอาจจะแบบไม่เยอะถึงขั้นนั้นนะครับผมนี่ผมแบบ สอนสำหรับผู้เล่นใหม่ที่กำลังหัดเท่านั้นนะครับเพราะว่าผมก็แบบกำลังหัด เล่น Ragnarok X อยู่เหมือนกันนะครับผมอาจจะไม่เก่งเรื่องนี้มากแต่ผมจะแบบเอาความเข้าใจของผมจากประสบการณ์ที่ผมฟาร์มมาบอก ทุกๆคนตรงนี้นะครับผมว่าให้ได้ EXP หรือว่า job เยอะๆยังไงผมจะมาต่อดูกัน อันดับแรกทุกคนรู้ใช่ไหมครับผมว่ามันจะมีระบบการฟาร์ม monster ขนาดเล็ก monster ขนาดใหญ่ monster ขนาดกลางนะ สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับผมทุกคนเห็นปุ่มทางซ้ายบนไหม อยู่ตรง HP SP ครับผมมันจะเป็นปุ่มสีเขียวเนาะเห็นไหมของผมจะขึ้นอยู่ 2,380 อ่ะ ให้ทุกคนลองกดเข้าไปดูทุกคนเห็นใช่ไหมครับผมว่า อ่านข้อแรกนะครับผมว่ามันจะเขียนว่าจะถูกหักใช้อัตโนมัติ ค่ามอนโดยขนาดเล็กใช้ 1 ขนาดกลางใช้ 2 ขนาดใหญ่ใช้ 3 ใช้ 1 ใช้ 2 ใช้ 3 นี่ก็คือ Odin Blessing ของเรานะครับผมของผมมันอยู่ 2,000 กว่าใช่ไหมถ้าเกิดผมตี monster ขนาดเล็กไป 1 ตัวผมก็จะเหลือแค่ 2,379 ประมาณนี้ครับผม ผมสมมตินะ monster ขนาดเล็กบางตัวมันอาจจะฟาร์มได้แค่แบบสมมตินะนี่สมมตินะ monster ขนาดเล็ก 1 ตัวฟาร์มได้ EXP 300 ได้ job 300ทุกคนก็จะสงสัยใช่ไหมครับอาจจะฟาร์มก็จะคิดว่าฟาร์ม monster ขนาดเล็กคุ้มกว่าเพราะมันได้หลายตัวกว่าใช่ไหมครับผมเพราะว่า monster ขนาดใหญ่มันใช้ถึง3เลย แต่แค่เฉพาะบางตัวเท่านั้นนะครับผม monster ขนาดใหญ่บางตัวให้แค่ EXP แค่แบบ เท่าไหร่800 EXP 800 job 800เราก็ลองมาคิดดูนะครับ monster ขนาดเล็กจะคุ้มกว่าใช่ไหมครับผม แต่มันจะมี monster ขนาดใหญ่บางตัวที่ให้ EXP 1,200 กับ job 1,200แต่ถ้าเกิดเราฟาร์ม monster ขนาดเล็ก EXP ได้300 job ได้300ยังไงเราก็ฟาร์มขนาดใหญ่คุ้มกว่าใช่ไหมครับผมเพราะว่าเราฟาร์ม monster ขนาดเล็ก3ตัว รวมก็จะได้แค่900ใช่ไหมผมยังไง monster ขนาดใหญ่ก็จะคุ้มกว่านะครับตรงส่วนนี้ วิธีการดูยังไงเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดไป อยู่ตรงช่วงผมฟาร์มมอนเลยนะ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดฟาร์มแรกของผมนะครับอันนี้คือจุดฟาร์ม monster ขนาดเล็กนะครับผม monster ขนาดเล็กอันนี้ดูนะเห็นใช่ไหมครับผมฟาร์มตัวทางซ้ายบนนะตัวเขียวๆเนี่ย เวล41เนี่ยเห็นไหมมันจะเขียนตรงกลางอยู่คำว่าเล็กนี่คือ monster ขนาดเล็กนะครับผมผมจะลองกดโอดินดูนะ ว่าจะได้ EXP กับ job เท่าไหร่มาเรามาดูกัน เดี๋ยวผมลองตีสักตัวพอนะ EXP ได้ประมาณ 1,900 ไหนนะ ระบบแป๊บหนึ่งนะครับผม เราจะได้ EXP กับ job ตามนี้นะ เราได้นี่จาก Odin Blessing นะ เบ็ดเสร็จรวมๆเลย เราได้ เราตีไว้ด้านหลักเลย เราได้ EXP 1,900 EXP 1,900 นะจาก monster ขนาดเล็ก แล้วก็ job เราได้ประมาณ 3,100 ประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือจุดฟาร์ม monster ขนาดนี้ที่ผมใช้ฟาร์มนะ เพราะว่าผมใช้ฟาร์มจุด monster ขนาดนี้เพราะ ผมต้องการ job เยอะๆเนาะ ผมจะได้เปลี่ยนอาชีพไวๆผมจะได้แบบมี skill หลาย skill มาฟาร์มกับมอนนะครับผม ผมเลยจะฟาร์มเป็น job เป็นหลักนะ แต่นี่สำหรับคนที่จะฟาร์ม EXP นะครับผม มันก็แต่ละ monster มันจะมีจุดที่ใช้ฟาร์มแบบ EXP ของมันอยู่เนาะ อันนี้สำหรับผมก็คงแนะนำไม่ได้มากนะผมคงแนะนำ ฟาร์มได้แค่ job เนาะ เพราะว่ายิ่งเราเปลี่ยนคลาสเร็วยิ่งได้ job เยอะเราจะ มีพวกแบบ skill point ไป up พวก skill มาฟาร์มมอนได้ไวขึ้นเนาะ แล้วพวกแบบ EXP ก็จะค่อยตามมาทีหลังนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนแบบ ไปดูเก็บเลเวลจุด monster ขนาดเลยนะครับผมนั่นก็คือแมงมุมนะครับเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่ผมอยู่แมงมุมนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงจุดฟาร์มแมงมุมนะครับผมตัวมันอาจจะเล็กนะครับผมแต่คือแมงมุมมันเป็น monster ขนาดใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจิ้มให้ดูแป๊บนึงนะ นี่นะครับผม monster จะเป็นประเภทแบบ poison เนาะขนาดก็คือขนาดใหญ่นะครับผมเราก็จะลองฟาร์มมาดูนะครับ เราสามารถสังเกตนะครับผมเวลาเรากดที่ดูที่โปรไฟล์ monster เห็นไหมผลตอบแทน EXP ของเลเวลนี้ได้ 100% ของ drop ได้ที่ 100% นะครับผมอาจจะมีเขียนบอกเลยเนาะรายละเอียดมันอยู่ตรงนี้แล้วมันจะ drop อะไรแล้วทุกคนก็แบบ ลากดูเลยนะเลยก็ได้นะครับผมครับมันก็จะเพิ่มแบบ damage จากกายภาพเนาะแล้วก็ pen บวกอีก60นะครับผมเราลองมาฟังเลยกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ก็ผมอาจจะตีช้าหน่อยนะครับผมเพราะผมแบบเล่นเป็น Crusader โล่ดาบนะครับผมเป็นสายโล่นะ ตีแป๊บนึงนะครับผมคงใช้เวลานานหน่อยนะครับEXP ได้เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมลองเดินไปไกลเช็คฝั่งแป๊บนึงนะ ระบบ ทุกคนสังเกตใช่ไหมครับผมเราจะได้ EXP อยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่นะ โอดิน 5,300 บวกกับ EXP ปกตินะครับผมอาจจะพูดแบบลิ้นพันๆหน่อยนะครับผมอาจจะต้องขออภัยตรงส่วนนี้ด้วยนะครับแป๊บนึงนะ ประมาณ 5,900 นะครับผมตีไว้ประมาณนี้นะ 5,900 5,900กับ job อีกเท่าไหร่ job อีก 9,900 นะครับผม 9,900ทุกคนลองมาสังเกตดูนะครับผมที่ผมจดไว้นะ ตอนแรกผมบอกว่าฟาร์ม monster ขนาดเล็กได้ EXP 1,900 กับ job 3,100 ใช่ไหมครับผมแต่พอฟาร์มตัวนี้ ได้ EXP 5,900 กับ job 9,900 นะครับผม แล้วเราก็ลองมาคิดดูนะครับว่าฟาร์มตัวไหนคุ้มกว่าเนาะตัวไหนจะได้แบบ EXP หรือว่าอะไรคุ้มกว่าแต่ monster ขนาดใหญ่ก็จะฟาร์มยากนะครับผมยิ่งขนาด monster มัน อันนี้ที่ผมรู้สึกที่ผมฟาร์มมานะ monster ขนาดเล็กจะฟาร์มง่ายกว่า monster ขนาดใหญ่นะครับผมเหมือนว่า monster ขนาดใหญ่จะตีแรงถึกกว่าเนาะ ส่วนเรื่องแบบ monster ขนาดกลางก็พอๆเลยครับผมเราก็ลองไปสังเกตดูนะครับว่า monster แต่ละ แบบถ้า EXP หรือ job มากกว่ากันนะครับผมเราก็ลองปรับใช้กันดูนะครับผม จุดๆนี้นะครับผมตอนนี้คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับผมนี่คลิปนี้ผมขอพูดอีกทีนะครับผมขอเตือนอีกทีเนาะ คลิปนี้ทำมาเฉพาะกับผู้เล่นใหม่ที่กำลังหัดเล่นนะครับผมแบบเข้าใจแบบ ง่ายๆนะครับผมอุ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวมันมีตัวเวท9ไว้เหรอเอ้ยผมเพิ่งรู้ผมฟาร์มตั้งนานอุ้ยไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย อุ้ย อุ้ยมันมาจากไหนเนี่ย รออะไรครับผมแกล้งตายครับจังหวะนี้ เรารอดแล้ว <laughs> อุ้ยผมไม่รู้นะว่ามี monster เวล79อยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ยตกกระจายหมดเลย ขอโทษทำให้เสียเวลานะครับผมเมื่อกี้ผมตกกระจายอยู่หน่อยๆเนาะผมไม่เคยเห็น monster ประเภทนี้เนาะ คลิปนี้ก็สำนี่ผมก็ทำมาเพื่อแบบผู้เล่นใหม่ที่กำลังหัดเล่น Rack นะครับผมเพราะว่า ผมก็กำลังหัดเล่นเหมือนกันเนาะผมอาจจะแบบไม่เก่งเท่าแบบยูทูบเบอร์คนอื่นๆหรือว่ามีความรู้เท่าพวกเขาเนาะอันนี้ผมแบบ ขอแบบความเข้าใจผมอธิบายผู้เล่นใหม่ฟังนะครับผมคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับผมถ้าเกิดใครชอบ หรือใครไม่ชอบยังไงก็ ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์ใครไม่ชอบก็ฝากกด dislike ไว้นะครับผมจะได้รู้นะครับว่า ใครชอบคลิปแนวนี้ไหมหรือว่าใครไม่ชอบคลิปแนวนี้ของผมเท่าไหร่ผมจะได้แบบ ไปปรับปรุงเพิ่มนะครับผมเรื่องวิธีการพูดของผมนะครับผมจะพยายามปรับปรุงให้มันดีมากกว่านี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากให้ผมปรับปรุงตรงส่วนไหนอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนสามารถ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมแต่สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมมาถึงจุดนี้นะครับผมถ้าเกิดใครดูถึงจุดนี้โอ้ผมจะขอขอบคุณมากเลยนะครับ มันจะเป็นความกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปได้มากนะครับผมและนี่ก็เป็นช่อง ที่กำลังเกิดใหม่ฝาก ทุกคนไว้ในอ้อมกอดในอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับผม ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบาย